สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับผมโบนะครับจากท่องเที่ยวอรรถรสนะครับก็เจอกันอีกแล้วแล้วก็มีกล่องรองเท้ามาวางอยู่ข้างหน้านะครับก็เหมือนเดิมก็เรามีรองเท้าเจ๋งๆมาแกะกล่องรีวิวเหมือนเดิมนะครับก็ เพื่อนๆที่เคยดูมาหลายๆคลิปเนาะนะครับ ผมมีผมรีวิวมาหลายๆหลายๆแบรนด์เหมือนกันนะครับที่มาจากทางสายญี่ปุ่นเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ อยากจะมาแกะกล่องรีวิวกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับเป็นเป็นเป็น special model จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมเนาะนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจเราด้วยนะครับจะได้ มียอดไลค์นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ แน่นอนครับถ้าเพื่อนๆที่สนใจรองเท้ารุ่นไหนนะครับที่เป็นมาจากสายญี่ปุ่นนะครับก็ ไปเจอกันอยากจะพรีออเดอร์นะครับผมเองก็มีเพื่อนๆติดต่อมาเยอะก็เลยเปิดเป็นเป็น ไอ จี นะครับสำหรับเอาไว้ connect กันนะครับเวลาเราอยากจะพรีออเดอร์หรือรุ่นไหนสนใจยังไงเราเข้าไปคุยกันในใน ไอ จี นะครับ ryu toru jpn นะครับ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับจะได้จะได้ มีรุ่นไหนสนใจหรือให้ผมหารุ่นไหนเนี่ยก็แจ้งมาได้นะครับ โอเคนะครับก็ เกริ่นมาเกริ่นกันมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรา in detail กันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับเป็นรองกล่องสีฟ้าๆอย่างนี้มีสามเส้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็น Adidas เป็นแบรนด์ Adidas นะครับ รุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นเลยนะครับชื่อรุ่น Stan Smith x Marimeko นะครับก็เป็นเป็นรองเท้าที่ Adidas ที่ใช้โมเดล Stan Smith นะครับมา X กับแบรนด์ที่เป็นสายแฟชั่นที่ กำลังโด่งดังในตอนนี้เลยก็คือแบรนด์ Marimeko นะครับก็รองเท้าคู่นี้ก็เป็นยูนิเซ็กซ์นะครับก็คือใส่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็น มีโมเดล หลายๆสีให้เลือก เท่าที่เช็คดูเนี่ย Adidas กับ Marimeko เนี่ย X กันมา หลายปีแล้วนะครับหลาย สามสี่ ปีหลังเนี่ยเขาจะมีโมเดล X กันอยู่เรื่อยๆแล้วก็จะมี X กันทั้ง ในในประเทศไทยก็มีนะครับแล้วก็ในต่างประเทศนะครับแล้วแต่โมเดลแล้วแล้วแต่รุ่นนะครับมีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋านะครับ โดยที่จุดเด่นนะครับก็อย่างที่ที่รู้กันคือ Adidas เอาดีไซน์ที่เป็นเรื่องของดอกไม้ นะครับที่เป็นเหมือน signature ของ Marimeko เนี่ยเอามาเอามาเล่นในโมเดลต่างๆนะครับเสื้อกางเกงกระเป๋ารองเท้านะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องด้วยกันเนาะสำหรับโมเดลนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากญี่ปุ่น จริงๆโมเดลนี้ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ โดยที่ หมดขายหมดโซเอาตลอดนะครับ ซื้อไม่เคยทันจนรอบนี้เป็นการ restock น่าจะครั้งท้ายๆแล้วนะครับ แล้วก็ จัดมาทันก็เลยรีบจัดนะครับ ได้มาจาก เอ บี ซี Mart นะครับ โอเค ก็ ดูจากกล่องภายนอกเนาะนะครับ ก็จะเห็นตามสไตล์ของ ของ Adidas นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ แล้วก็ โอเค อันนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ รหัสรุ่นเนาะ เขียนว่าเป็นรุ่น Stan Smith นะครับ Stan Smith แล้วก็จะมีโค้ดรหัสรุ่นของเขา จี เอ็กซ์ แปดแปดสี่หนึ่ง นะครับ โอเค เรื่องของไซส์เนาะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ กล่องไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นกล่องมาตรฐาน นะครับ โอเค เปิดมาเลยนะครับ ก็จะมีกระดาษนะครับ ห่อรองเท้าหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้านะครับ นี่รองเท้า โอเค มีแค่นี้นะครับ ข้างในไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ ก็ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเอ่อมาริเอ่อ Stan Smith x Marimeko ที่เป็น ในซีรีส์นี้จะมีสีชมพูกับสีดำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมเลือกสีชมพูมานะครับ เพื่อ ให้เอ่อ เพื่อนๆนะครับ ที่เป็นสุภาพสตรีเนาะ เป็น ที่ชอบเอ่อสีชมพูเนี่ยก็จะได้เห็นแบบชัดขึ้นนะครับ ก็จะได้เอามาเลือกตัวนี้มารีวิวนะครับ โอเค เริ่มด้วย ควิกๆเลยเนาะนะครับ ป้ายแท็กนะครับ ก็บอกรุ่นมาเลยนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอเค Adidas Original Stan Smith นะครับ โอเค ชื่อรุ่นเนาะ แล้วก็ที่เหลือเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับ โอเค จุดเด่น จุดเด่นนะครับ จุดเด่นอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ ก็คือ ทรงของรองเท้าที่เป็นทรงของ Stan Smith นะครับ ก็จะเป็นทรงลักษณะที่หน้ากว้างนะครับ แล้วก็เป็นหนังสีขาวนะครับ ดูด้านนอก เชือกรองเท้านะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เราเลือกเป็นสีชมพูเนาะ ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็มีมี สกรีนลาย มาริเมโกะนะครับ อยู่อยู่ในเนื้อของ ของเอ่อเชือกรองเท้านะครับ นี่คือด้านด้านหน้าเนาะนะครับ โอเค เข้ามาถึง โอเค ลิ้นรองเท้านี่นี่อันนี้ก็จะเป็นความสวยงามนะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะมี Adidas Original Logo กับ Mari Marimeko นะครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเค อ่า นะครับ ข้างในข้างในนี่ข้างในก็อย่างที่บอกว่าเขาดึงเอาลายที่เป็นจุดเด่นของมาริมาริเมโกะมาก็คือเรื่องของตกแต่งที่เป็น ลายดอกไม้นะครับ นะครับ เป็นสีดำส้มข้างในเนาะโอเค นี่ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวถ่ายข้างในให้เดี๋ยวเอารูปข้างในลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ดูด้านนอกแล้ว ด้านหน้าแล้ว ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็คือเอาลายที่เป็น signature ของ Marimeko อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เจ๋งมากสวยมากนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นสีดำเนี่ย พื้นข้างในจากสีชมพูก็จะเป็นสีดำเนาะ เชือกรองเท้าจะเป็นสีดำขาวนะครับ ก็ก็สวย เท่ๆดีไปอีกแบบนะครับ อ่าโอเค ข้างในข้างในนะครับ ข้างในนี่ในซีรีส์นี้ แถมรองเท้าแถมเชือกรองเท้านะครับ มาให้อีกหนึ่งชุด นะครับ เจ๋งๆเลยสีขาว ใครคิดว่าไม่อยากแบบว่าจัดเต็มสีชมพูเนาะเราใช้สีอ่ามีสีขาวอันนี้แถมมาให้หนึ่งหนึ่งอันนะครับ โอเค เนาะนะครับ โอเค จุดเด่น จุดเด่นด้านนอกอีกก็คือที่ช่วงพื้นนะครับ ช่วงพื้นเนี่ยเขาจะใช้สี สีที่เป็นสีธรรมชาตินะครับ ทำไมถึงใช้สีนี้ เพราะว่าบางรุ่นใช้เป็นสีขาวเนาะแต่รุ่นนี้ใช้สีธรรมชาติ see through เพราะว่าเเขาจะโชว์ลายที่พื้นนะครับของมาริเมโกะ เข้าไปด้วยนะครับ ชมพูดำส้มนะครับ ลงตัวมากๆ เท่มากๆนะครับ โอเค นะครับนี่ ก็คือ จะก็จะโชว์เป็นเหมือนซิกลาย signature ของมาริเมโกะเนาะนะครับที่ที่พื้นรองเท้าด้านนอกนะครับเอาโซด้วยนะครับ ด้านด้านนอกก็จะมีแน่นอนครับมีโลโก้ Adidas นะครับ โอเค ด้านในนะครับรุ่นนี้ Made in China นะครับรุ่นนี้ Made in China นะครับเป็นหนังสีขาว เนาะแล้วก็ ความเนี้ยบก็ เย็บมาค่อนข้างดีเยี่ยมเลยเนียบนะครับไม่มี เรื่องของการเดินด้ายต่างๆ stitching ค่อนข้างดีเลยทีเดียวข้างในนะครับพื้นตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างเหมือนกันเพราะว่าดูจากหัวค่อนข้างกว้างนะครับ ครับ โอเคข้างในข้างในนะครับ มี มีเอ่อ พิมพ์ข้อความ นะครับ Prime Green อยู่ด้านในด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ insole แกะออกมาไม่ได้นะครับ นะครับแกะออกมาทำความสะอาดไม่ได้นะครับ โอเค อ่า อ๋อข้างในนะครับข้างใน insole แกะออกมาได้นะครับแกะออกมาได้ โอเคนะครับ ได้ข้างในแกะออกมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเนาะ โอเคพื้นค่อนข้างนิ่มผมว่าเดินเอ่อเหมาะสำหรับการเดินที่ที่เอ่อเดินเยอะๆเนี่ยผมว่าคู่นี้น่าจะ work เลยนะครับ โอเค เนาะมีอะไรน่าสนใจอ่าอย่างที่บอกเนาะจุดเด่นจริงๆอีกจุดจุดเด่นก็คือเรื่องของโลโก้เนี่ยเป็นสแตมป์สีทองนะครับก็ ก็เป็นสีที่ตัดกับสีขาวนะครับสวยงามลงตัวเนาะแต่อย่างว่ารองเท้าสีขาวเนี่ยก็เลอะง่ายหน่อยนะครับ ควิกๆเร็วๆก็ อีกข้างหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ จุดเด่นก็อย่างที่บอกนะครับก็คือทางด้านหลังเนาะก็จะมีโลโก้ของ Marimeko ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าถ้าชอบเชือกสีชมพูก็ โดดเด่นมากนะครับใช้ใช้ใช้เป็น มีสกรีน Marimeko อยู่อยู่ที่ตรง ตรงเชือกรองเท้าแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเอ้ย ดูเยอะไปหน่อยก็สีขาว นะครับเรียบๆลงตัวดีนะครับ ตัวนี้แจ่มมากเลยนะครับแล้วก็ ขายทีไรก็โซเอาไปหมดนะครับ ก็ นี่นะครับดูภาพรวม เนาะ สวยงามนะครับ โอเคก็ถ้าเป็น quick quick review ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยสนนราคา ถ้าเป็นพวก พรีออเดอร์ เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ร้านนะครับก็ ลองดู ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็มีทั้งสีดำและสีสีชมพูนะครับ ก็แต่ตอนนี้ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกันเพราะว่า restock มาในน่าจะช่วงรอบท้ายๆแล้ว นะครับ โอเคนะครับก็ น่าจะจบการรีวิวนะครับเป็นแกะกล่องรีวิว quick ๆวันนี้นะครับก็ เรารีวิวมาหลายแบรนด์แล้วเหมือนกันแต่ก็จะเน้นๆทางสาย Japan นะครับก็ตัวคู่นี้ก็จะมาจาก Japan เหมือนกันถ้าสนใจก็ inbox มาคุยกันใน ไอ จี ได้นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ดู จนถึง ตอนจบนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ